สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนคิงก่อนบ่ายทนไม่ไหวโพสต์ถึงลิลลี่หลังใส่ชุดดำมางานแต่งพี่สาวจากกรณีก่อนหน้านี้สร้างความฮือฮาไม่น้อยเมื่อน้องสาวคนสวยอย่างลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอและเซอร์ไพรส์สะบัดโฉมในงานแต่งของพี่สาวเจนนี่ได้หมดสดชื่นและยิวฉัตรมงคลเป็นสาวเต็มตัวจนแทบจำไม่ได้ซึ่งการเนรมิตโฉมครั้งนี้ก็ได้ช่างแต่งหน้ามือทองอย่างน้องฉัตรช่างแต่งหน้ามือทองของซุปตาเบอร์หนึ่งอัมพัชราภามาสะบัดโฉมเปลี่ยนลุคให้เป็นสาวสะพรั่งซึ่งหลังจากภาพแพร่สะพัดออกไปในโซเชียลชาวเน็ตต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมในความสวยที่โดดเด่นไม่ได้เห็นง่ายๆและต้องบอกว่างานเข้าเต็มๆเมื่อล่าสุดทัวร์ลงนักร้องสาวอย่างลิลลี่และคุยทั้งอำเภอหลังใส่ชุดดำในงานแต่งงานพี่สาวโดยงานนี้มีชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์การแต่งตัวอย่างมากมายอาทิเช่นงานมงคลทำไมใส่สีดำคะน่าจะเลือกชุดที่สีสดใสมากกว่านี้จะได้ดูเหมาะสมกับงานแต่งงานทำไมใส่ชุดดำโบราณเขาถือนะไม่มีใครเขาใส่ชุดงานแต่งสีดำกันหรอกครับคิดคิดก่อนนะครับแต่งานนี้ก็มีหลายคนเข้ามาตอบว่าชุดที่ใส่นั้นคือชุดสีกรมไม่ใช่สีดำนั่นเองครับซึ่งงานนี้ทางด้านคิงก่อนบ่ายก็ทนไม่ไหวในฐานะที่รู้จักกับลิลลี่เจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงแชทของลิลลี่ที่ได้มีการโชว์รูปภาพของชุดที่ใส่ว่าไม่ใช่สีดำแต่เป็นสีกรมท่าซึ่งเมื่ออยู่ในงานแล้วถ่ายรูปออกมาสีจึงดูเข้มจนออกมาเหมือนสีดำพร้อมกับติงคนวิพากษ์วิจารณ์ให้นึกถึงผลประโยชน์ที่สังคมจะได้รับในฐานะที่ตัวเองรู้จักกับลิลลี่น้องเป็นคนที่ให้ความเคารพตัวเองทุกครั้งพร้อมขอความเป็นธรรมให้กับลิลลี่ด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ